สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววิดีโอ นี้ก็จะ special ในเด้อครับ ก็ FarmerBoy ก็ว่าสิเฮ็ดรถ อัน ไถ ดัดแปลงครับ ดัดแปลงจาก รถไถเดินตามเป็นรถไถ นั่งขับครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ก็นี่แหละครับ อัน ของกะสิเอามาจอดสดๆร้อนๆเลยครับของกะสิดับเครื่องไป ก็ลองถอดสายพานเบิ่ง ว่าสิอัน ยกเครื่องออกแล้วก็ไอ้ คานมันนี่ครับ ว่าสิเอาออก ก็ เดี๋ยว ก็จะเป็นอันวิดีโออันการ ดัดแปลง รถไถเดินตามเป็นรถไถนั่งขับนี่ก็จะเป็น อัน EP ไปเด้อครับ เป็นหลายตอนแน่ เพราะว่าก็น่าจะใช้เวลาเฮ็ด อัน เป็นเดือนพุ่นละครับ เบิ่งทรง เพราะว่า FarmerBoy เองก็บ่แม่นช่างอันยนต์บ่แม่นช่างอัน สิมาประกอบ รถ อัน นี่เด้อครับ FarmerBoy ก็เป็นชาวไร่ชาวนาปกติ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดหลายซั่นดอกครับ เทิงอัน ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแล้ว สิมาอันใช้เดินตามอยู่จั่งซี้ก็บ่ไหว ก็เลยว่าสิเฮ็ด ดัดแปลงให้เป็นรถ อันไถนั่งขับ แล้วก็เอาไว้สำหรับตัดหญ้าในร่องอันผักหวานในร่อง เล็กๆครับ ร่องใดที่มันอันรถไถใหญ่เข้าบ่ได้ครับ รถไถอันใหญ่เข้าบ่ได้ก็สิใช้ ตัวอันนี้แหละครับ รถไถนั่งขับ ดัดแปลงนี่แหละครับ เป็นโตเข้าไป ก็ หลักๆก็จะเอาเลียนแบบตาม YouTube แหละครับ เห็นหลายช่อง หลาย channel เขาเฮ็ดไว้ ก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง งบก็ เบิ่งทรงบ่น่าเกิน 4-5 หมื่นนะครับ อันนี้ FarmerBoy จำบ่ได้ครับว่ามันเป็นเครื่องจักแรง ถ้าจำบ่ผิดมันน่าจะ 11 แรงครึ่งครับ ก็กำลังแรงก็กำลังพอดี พวก อันคัน ว่าสิเฮ็ดเป็นรถตัดหญ้าหลักๆเป็นรถตัดหญ้าครับ ก็เดี๋ยวจั่งมาท่าเบิ่งกันนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด FarmerBoy ก็ยังแค่จินตนาการซื่อๆครับ ยังบ่อันนี้ดอก เดี๋ยวสเก็ต ภาพคร่าวๆไว้เบิ่งก่อน เพราะว่าอันตอนนี้ก็ มันแล้งครับ เฮ็ดอันนาบ่ได้พู้นนะครับ จอดไว้โดน น้ำมันเยิ้มเบิดเลยครับ ซีลต่างๆก็เริ่ม เสียไปแล้ว เสื่อมไปแล้ว บ่รู้ว่า สิได้เปลี่ยนอิหยังแหน่บ่กับเครื่องยนต์แต่ว่าก็หลักๆก็สิบ่ได้เปลี่ยนหยังหลายดอกครับ อย่างแท้ก็พวกซีลต่างๆนี่แหละครับ ก็โครงนี่เป็นโครงจักรเพชรนะครับ JPT 102 อุปกรณ์ก็ยังค่อนข้างจะครบๆอยู่ครับก็มีแตกเสียหายบ้างแต่ว่าก็ รถก็ยังใช้ได้ปกตินะครับบ่แม่นว่าใช้บ่ได้ หั้งไอ้ FarmerBoy เองก็ บ่ใช้แล้วครับเดินตามเมื่อยครับก็เลยว่าสิมาดัดแปลงหน่อยครับ กะ จั่งใดก็ เดี๋ยวจั่งค่อยติดตามเบิ่งเด้อครับว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดหน้าตาเป็นจั่งใดสิใช้ได้บ่ กะ เดี๋ยว FarmerBoy จะเฮ็ดเป็นEP ไปเด้อครับเป็นตอนๆไปก็อย่าลืม กด Like กดแชร์กดติดตามทุกวิดีโอของ FarmerBoy เด้อครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ